I believe I can fly.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายสไตล์ดูนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราเจอกันตรงกับเช้าตรู่วันพุธที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดนะฮะวันนี้ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ท่านผู้ชมวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่มีความสำคัญทางด้านศาสนาพุทธนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกันนะฮะหนึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประกาศใช้ศาสนาพุทธนะฮะเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็สองเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้แสดงพระธรรมเทศนาก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะฮะแล้วก็สามก็มีท่านอันอัญญโกณฑัญญะนะฮะซึ่งท่านได้รับฟังนะฮะธรรม ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วเกิดการบรรลุธรรมท่านจึงตัดสินใจ ออกบวชนะฮะ เป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นองค์แรกด้วยนะครับ ฉะนั้นก็คือก็มี ครบสามอย่างในรัตนตรัยเลยก็คือพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ สำหรับความสำคัญของด้าน ในวันอาสาฬหบูชาสำหรับประชาชนทั่วๆไปนะครับก็คือ เรามีการเข้าวัดฟังธรรมนะฮะการทำบุญการตักบาตรนะฮะการเวียนเทียนนะครับและที่สำคัญที่สุดวันอาสาฬหบูชาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับของพระสงฆ์นะครับ ถ้าเผื่อในส่วนตัวของเราเนี่ยที่มีประโยชน์เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชาก็คือการทบทวนในส่วนตัวของเราว่าได้ ทำอะไรไปบ้างนะฮะได้รำลึกถึงพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือตลอดจนของตัวเราเองว่าในสิ่งไหนที่เราตั้งแต่เกิดมาจนถึงณปัจจุบันนี้เรารำลึกว่าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านการงานการทำงานการครองตนการครองคนการครองงานอยู่แค่ไหนนะครับก็สำหรับสบายสายดูแล้วครับนะฮะก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับทุกท่านเนื่องใน วันสำคัญวันอาสาฬหบูชานะครับขอให้ ทุกท่านและแฟนคลับทุกๆคนนะฮะจงมีความสุขความเจริญนะฮะทางด้านมีความสุขทางด้านสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะฮะแล้วก็โชคดีทุกท่านแล้วก็ตลอดไปแล้วพบกันคลิปต่อไปอย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าสบายสไตล์ดุลนะแล้วก็กดติดตามให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วพบกันคลิปต่อไปครับกับสบายสไตล์ดุลสวัสดีครับท่านผู้ชม